เป็นไงบ้างคะบรรยากาศเห็นเรามีไปนั่งบน
ครับ
ก็เป็นแบบ
สนุกมากเลยครับผมวันนี้ก็อยู่กับ King Power นะครับผมในงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมงานจัดพรุ่งนี้นะผมก็เมื่อกี้พอได้ขึ้นไปบนรถแห่แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ดีเพราะว่าเราสองคนก็คือเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ชีวิตนี้ไม่เคยขึ้นรถแห่มาก่อน
ไม่เคยขึ้นมีแต่เห็นแบบว่าตามแบบในทีวีอะไรเงี้ย
อ่า คืออย่างมากเนี่ยผมจะมีประสบการณ์ตอนเด็กๆก็คือขึ้นรถกระบะ
ครับ
ขึ้นหลังรถกระบะเอาน้ำไปถังหนึ่ง
เออ
ครับ
แล้วก็เล่น
เล่นกับคน
เล่นแถวชุมชนแถวบ้าน
ครับผม
ที่เราอยู่กัน
แต่ว่าวันนี้นี่คือ โยกย้ายสะโพกแบบ จัดเต็มมากเลยนะ
โอ้
ยังไม่เต็มครับผมพอดีพื้นที่มันน้อยไปหน่อย
พี่น้อยไปหน่อย
มีเยอะกว่านั้นอีกเหรอ
เมื่อกี้นี้ภูวินบอกผมว่าเนี่ยถ้าเกิดพื้นที่มีเยอะหน่อยนะจะลงไปแบบ floor work เลยเมื่อกี้ เออเดี๋ยวรอดู
รอบหน้าเดี๋ยวเขาเตรียมรถ10 ล้อให้เลยนะเธอเออเตรียมโยกกันเลยเปลี่ยนบรรยากาศไหมเป็นอีกหนึ่งปีที่เปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs> ครับผม โอ้เปลี่ยนบรรยากาศมากเลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงเราจะไปงานสงกรานต์กันมันก็จะไม่ใช่เป็นแบบ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีรถแห่
รถแห่แบบนี้ใช่ครับใช่
ไม่ได้มีแบบนี้ก็อาจจะมีแบบมี stage แล้วก็มีการแบบการร้องเพลงโชว์นิดๆหน่อยๆ
ครับผม เอาจริงๆถ้าพูดถึงงานสงกรานต์เนี่ยนี่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นปีแรกของเราสองคนเลยมั้งครับที่แบบได้ทำงานสงกรานต์จริงๆจังๆใช่ครับ
อ่าอ่า
ก็ตื่นก็ดีนะครับผมจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเออ เป็นอีกแบบหนึงดีผมว่ามันมีความแบบมันมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จอย
จอยใช่ยิ่งตอนรถแห่แล้วผมเห็นคนแบบว่าเดินตามวิ่งตามผมรู้สึกว่าเออ
มันสนุกดีครับ
สนุกดีครับ
มันสั้นไปเนาะระยะทางเนาะจริงสามารถไปได้ไกลกว่านี้ใช่ไหม
เออ แล้วบอกว่าสั้นไปไหมก็สั้นไปแต่ว่าถามว่าร้อนไหมก็ร้อนครับ
ร้อน <laughs> แต่ก็สนุกเนาะสนุก
สนุกมากเลยครับ
เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมกับแฟนๆทำอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็มีการขึ้นเวทีเนาะมีการเล่นเกมกับแฟนคลับ
ใช่ขึ้นเวทีมีเล่นเกมครับผมใช่
แล้วก็มีการแจกน้ำแจกรูปโพลารอยด์ครับผม
เมนูน้ำนี่แบบยังไงคะรังสรรค์ ลิ้นจี่โซดาเนาะ
เป็นที่โซดาครับ
ครับผมใช่ครับเป็นลิ้นจี่โซดาก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นน้ำสดชื่นให้กับเวลาร้อนๆแบบนี้แล้วก็เวลาสนุกๆแบบนี้ด้วยยิ่งทาง
ร้อนๆแบบนี้
King Power เขาเนี่ยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไทยเองซึ่งลิ้นจี่ก็มาจากภาคกลางเองด้วย
ใช่ครับใช่
ซึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในงานที่มาออกบูธหรือเป็นร้านค้าต่างๆก็เป็นของไทยเองแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารไทยเป็นอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทยหมดเลย
ปีหน้ามาอีกไหม
ไอ้นะครับ
ปีหน้ามาจอยอีกไหม
ปีหน้ามาจอยอีกไหมครับ
โอ้ถ้าเขาเรียกมาเรามาแน่นอนครับผม
มาแน่นอนครับอยู่ที่ King Power แล้วแหละ
อ่าแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้เนาะ
คือจริงๆ ผมรู้สึกว่าผม joy กับรถแห่มากสุดละคือผมอย่างที่บอกไปว่าแบบมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเออมันสนุกดีได้เต้นด้วย
นอกจากเต้นแล้วเนาะวันนี้โชว์วันนี้เราร้องเพลงครั้งแรกด้วย
เป็นครั้งแรก
เพลงประกอบซีรีส์
ครับ
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์2เพลงจากซีรีส์ VR คือเรารักกันครับ
เพลงใช่ ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ก็คุยกันเลยว่าเออนี่เราร้องแบบให้แฟนๆฟังครั้งแรกตื่นเต้นครับ
ครับ
เป็นไงแฟนๆร้องตามเราไหมให้กำลัง ใจเรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกันเยอะมากเลยครับผมก็
ใจเยอะครับผมจากที่เห็นคือร้องกันได้หลายคนเลย
ครับผม
ก็สนุกแต่เห็นมีทำโทษด้วยนะบนเวทีเมื่อกี้เห็นแวบๆเออ
อ๋อใช่ใช่
เป็นไงคะ
มีให้ปอนเต้นนิดๆหน่อย
ก็เต้นจอยๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำงานเกือบทุกวันเนาะแล้ววันนี้เหมือนกับว่าเออพอได้มาทำงานแล้วเขาให้แบบให้จอยแล้วก็จอยสุดไปเลย
ไอจอย
ใช่
แล้วปอนคะจอยไม่ได้ใส่เอวกับเขาไหมคะพี่
นี่โอ้โหจะเหลืออะไรเมื่อกี้ได้ยินเสียงก็แบบ
ๆฮะ
ลงไปกับพื้นเลย
นิดๆหน่อยๆครับเบาๆหน่อย
เก็บไว้เนาะเผื่อไว้ไปดูบนโชว์คอนเสิร์ต
อ่าใช่ครับ
อ่า
เก็บไว้ดีกว่า
ผม
พูดถึงเพลงบ้างอย่างเพลงรวมของซีรีส์เรื่องเราเป็นไงบ้างการทำงานเพื่อนเพื่อนหลายๆคน
ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเพลงรวมซีรีส์เราจริงผมรู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายทำ MV เนี่ยมันค่อนข้างสนุกสนานเนาะเพราะด้วยความที่มีหลายคนด้วยแล้วก็เพลงมันมีความแบบ ของเพื่อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันให้ความแบบ อบอุ่น
สนุกไหมทำงานกับหลายๆคน
สนุกนะครับ
สนุกครับ
เออ
ใช่อย่างซีรีส์ We Are คนละรักกันเนี่ยคือเวลาที่เราถ่ายทำกันที่แบบมีหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความแบบ มันทำให้เราคิดถึงสมัยเรียน
อืม
ที่แบบว่าเวลาเราเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เออนึกถึงสมัยตอนที่เรายังอยู่มัธยมหรือมหาลัยที่แบบว่าได้เจอเพื่อนๆกินข้าวกับเพื่อน
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงถ่ายทำไปถึงไหนแล้วก็ on air แล้วด้วย
ใช่ครับ on air แล้วครับผมก็ด้วย schedule การถ่ายที่ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นก็ตอนนี้ก็มีการ
ใช่
on air ไปแล้วครับผมแต่ว่าถ่ายก็ใกล้เสร็จแล้วก็จริงๆแล้วเหลือ
ใกล้เสร็จแล้ว ประมาณ
ประมาณ7
7 คิวได้ 6 คิวได้
6 6 คิว7 คิวครับผมก็เหลือการถ่ายทำประมาณ1อาทิตย์เต็ม
อาทิตย์เต็มก็เสร็จแล้ว
ซึ่งก็น่าจะเคลียร์เสร็จ ภายในประมาณเดือนนี้เดือนหน้าครับผม
เดือนนี้เดือนนี้เดือน
ครับผม
เป็นไงแบ่งเวลากันถูกไหมเพราะเห็นมีบางคนก็จัดเต็มเกือบทั้งอาทิตย์
ใช่ครับจริงๆแล้วผมก็จะไม่หนักเท่าภูวินเพราะว่าตอนนี้ภูวินมีถ่ายเรื่อง
ครับผม
Summer Night ด้วยครับผมก็นั่นแหละครับต้องถามเขาว่าเป็นยังไงเป็นไงครับ
ครับผมก็หนักหน่วงอยู่ครับผมออกกอง7วัน
เออ
ที่ผ่านมาก่อนสงกรานต์ก็ออกกองไป
วันติด
7-8วันติด
ใช่
ครับผมก็สุดอยู่เหมือนกันครับผมแต่ก็ทำให้สุขภาพเราไม่ดีนิดนึงตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่แต่ว่า
ใช่
สนุกเต็มที่ครับ
ต้องพักผ่อนเยอะ
เป็นไงกระแสตอบรับเห็นแฟนๆได้อ่านคอมเมนต์แฟนๆบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วพอได้เห็นกระแสตอบรับของซีรีส์นี่แบบดีใจกันมากเลยรู้สึกว่าแบบ
โอ้ย ใจฟูมากใช่
40กว่าคิวเกือบ50คิวที่ผ่านมาทำให้หายเหนื่อยเลย
ครับ ใช่ครับผมก็เทรนอันดับหนึ่งทั้งสองตอนเลยก็ขอบคุณแฟนทุกคนมากๆนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตาม EP ต่อไปต่อไปด้วยนะครับผม
spoil ได้ไหมคะว่า EP ต่อไปมันจะ
ไปส่งเขาถึงห้องนอนนะไปส่งเขาห้องนอนแล้วไงต่อ
เออมันจะยังไง
เอาแล้ว
ผมรู้สึกว่า EP ต่อไปเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นเข้มข้นในที่นี้คือหมายถึงเรื่องของตัวละครเราสองคนเลยแหละอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือมันเริ่มจากการที่เราแบบว่าทะเลาะกันอยู่แล้วต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าเขาจะเล่ายังไงให้มันเป็นแบบจากที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นแบบเป็นดีกัน
แววตาเราเปลี่ยนด้วยนะ
อะไรนะ
แววตาเราเปลี่ยนนิดๆแล้วด้วยนะ
อ๋อครับมันเป็น inner ครับผม ปกติ
เออเออถ้าเกิดสมมติให้แบบยกให้คู่ในซีรีส์เรื่องนี้แต่ละคนมีรสชาติยังไงบ้างแต่คู่เราเป็นรสชาติอะไรยังไงบ้าง
ผมว่าคู่เราครบรส
ครบรสใช่
เออ
ใช่เพราะคู่เรามันจะเป็นเหมือนอาหารไทยกลมกล่อมมีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ด
อ่า
เออ
อ่า
<laughs> เข้ากับบรรยากาศ
อ่า
เออเออ
อย่างคิวเต้ยก็จะค่อนข้างแบบออกแนวแบบมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยครับผม
ของผมว่าคิวเต้มันจะมีแบบ มี มีความหวานมีความเค็มแล้วมีความอาจจะมีความขมนิดนึง
เรียกว่าอะไรอ่ะมีความหวานใช่ของคนมีความ นิดหนึ่งใช่ครับใช่ส่วน
อ่าใช่
อ่า
แทนฟ้าง
แทนฟ้านี่คือผมว่าหวานแทบ 100%
หวานเจี๊ยบเลยเหมือนกินขนมหวาน
เจี๊ยบเลยเออเบาหวานขึ้นได้เลยเออ
ใช่
อ่า
หวานได้
ใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าเชนปันก็จะละมุนละมุน
อืม มี ละมุนละมุนมีความเค็มๆนิดนึง
อ่า
เป็นแนว feel
เป็นแนวละมุนละมุนหน่อยๆต้องรอติดตามครับ
ครับ
เออรีวิวได้ไหมการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มันวุ่นวายแค่ไหนเพราะแน่นอนเด็กผู้ชายหลายคนรวมกันเอ้อเอาสักหนึ่งเรื่องได้ไหมวีรกรรม
โอ 12 คนอ่ะอยู่ในซีนเดียวอ่ะ
คือ
ถ่ายกันตายอ่ะ
ใช่เวลาถ่ายทำก็จะค่อนข้างนานในแต่ละซีนเพราะว่าด้วยความที่มันคนเยอะกล้องต้องรับหลายมุมครับผมแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีเลยคือมันไม่เหงาเวลาอยู่ในกอง
อืม
อย่างสมมติแบบบางทีอย่างเงี้ยเราอาจจะแยกกันเข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีคนที่ยังอยู่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
ระหว่างรอเข้าซีน
แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเล่าก็มีเยอะมากเลยซึ่งเล่าวันนี้ก็คงไม่จบหรอก
เยอะสุดๆไม่จบแน่นอนครับ40คิว
จริงๆมีการเดินเจอผีมีการเกือบตกเรือเรือเกือบคว่ำมีเจอทุกอย่างละ
ทุกอย่าง
อ่าครับผม
โอ้เราปล่อยตลอด
ไม่เป็นไรไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวคุยกับพี่วันที่19
เออนี่เฮ้ยอย่าดิ
เออเอออันนี้เดี๋ยวงั้นขอถามเรื่องเพลงอีกนิดนึงเมื่อกี้ไม่เพลงเดี่ยว
ครับผม
พูดถึงเพลงเดี่ยวหน่อย
ครับผม ครับผมก็เพลงเดี่ยวนะครับเพลงชื่อนานตลอดกาลนะครับผมก็เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง VR เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
ใช่
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในเรื่องต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามฟังกันด้วยนะครับทาง YouTube GMMTV Records ครับ
อย่างฝั่งปอนก็มีไปทำอาหารที่
ใช่ที่ญี่ปุ่น
รายการเออเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมก็โอ้สนุกครับเอาจริงๆแล้วก็เป็นการทำอาหารครั้งแรกด้วยแบบจริงๆจังๆตอนแรกก็กดดันค่อนข้างมากแต่ว่าพอได้ทำจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างสนุกดีครับ มันจะมีความวุ่นวายนิดนึงตอนที่เราทำอาหารเพราะด้วยความที่มันเราต้องแข่งกับเวลาเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ราบรื่นครับผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เราชวนเขาไปบ้างไหมคะแบบ
โอ้ยทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง
ยังไง
ได้ชิมหรือยังก่อนได้ชิมฝีมือการทอดไข่ของปอนหรือยัง
เออ
ยังไม่เคยครับผมยังไม่เคย
ยังไม่เคยครับผม ตอนนั้นกลับก่อนไงตอนอยู่ญี่ปุ่นกลับก่อนผมอ
อ่า
ใช่ใช่
ยู่ต่อใช่
หวังว่าคงมีโอกาสเนาะได้แบบไปจอย
โอ้โหต้องมีอยู่แล้วครับผมว่าต้องมีแน่นอน
โอ้ โห เออเออโอเคนี่ถามถึง part คอนเสิร์ตบ้างเป็นไงบ้างคู่เราเตรียมถึงไหนแล้วฮะ
ครับผมก็จริงแล้วตอนนี้เป็นการ plan อยู่ครับผมก็กำลังคุยเรื่องโชว์คุยเรื่อง
ทำแทนครับผมใช่
plan แล้วก็การ ทำการเลือกเพลงกันอยู่
เลือกเพลงแล้ว
ว่าโชว์จะออกมาเป็นยังไงครับผมก็
ใช่ รับรองว่าสนุกแน่นอนปีที่แล้วเราม่วนจอยเนาะ
ม่วนจอย
จอยปีนี้เรามายังไงก็รอติดตามนะครับ
ครับผม
แต่ว่าดีแน่นอน
หลายคนคาดหวังนะว่าปีที่แล้วเราทำไว้ค่อนข้างว้าวเลยเออ
ครับผม
ปีนี้มาลุ้นกันว่าจะออกเป็นยังไง
ปีนี้เราไม่อยากไป way เดิมไงเราต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนใช่แต่จะไม่บอกแล้วกันว่าไปเวไหนแต่ว่าเออรับรองว่าทุกคนน่าจะชอบ
แนวทางอะ ครับผม
ส่วนแฟนๆขึ้นเรือของเราเลยค่ะ
ครับผมขอชวนนะครับทุกคนนะครับเข้ามาดูLOL The Love Out Loud Fan Fest 2024 The Love Pirates นะครับผมแล้วก็มาขึ้นเรือปอนฮุยนะครับและอีก
ครับผม
15 ไม่ใช่อีก 8 เรือ
แปดเรือใช่ครับผม
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
ครับรับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสุดๆแน่นอนครับผม
ครับเจอที่ Impact Arena นะครับ
ครับผม
ครับผมบัตรรอบ 2 ก็ยังมีอยู่ก็ฝากซื้อกันที่ไทยทิคเมเจอร์ด้วยครับ
ฝากถึงงานพรุ่งนี้หน่อยพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วลูกพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวัน
ครับผมก็ฝากงานรางน้ำสงกรานต์ Festival อภิมหาสงกรานต์ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วก็มีเพื่อนเราสองคนมาด้วยครับผมนั่นคือจุงกับดัง นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็ฝากด้วยนะครับผมรับรองว่าเพื่อนสองคน ฉ่ำแน่นอนเต้นกันสุดๆม่วนจอยแน่นอนครับผม
และมีการขึ้นรถแห่อย่างเช่นที่เราทำกันนะครับผมจะม่วนจะจอยจะสนุกจะมันจะแค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม ใช่
ขอบคุณครับ
อยากได้ภาษาอังกฤษเหรอ
ขอเชิญชวนแฟนต่างชาตินิดนึงได้ไหมคะสำหรับงานสงกรานต์ไทย
For those of you who are in Thailand right now, for the 16th of April, we have โอ้อภิมหาสงกรานต์แปลงไงดี รางน้ำสงกรานต์ Festival here at King Power Rangnam. So for those of you who are available or those of you in the area, you can just check this out for tomorrow as the last day.
โอเคฮะขอบคุณครับ
เปิดไปด้วยค่ะ